อีกวิชาหนึ่งน่าจะวิชาอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยในการทำไข่ครอบนี้
วิชาวิทยาศาสตร์
อ่าวิชาวิทยาศาสตร์โอเคทีนี้มีใครกี่คน
มีเลขที่สาม
อ่าสาม
หก
สามหก
แปด
หกแล้วก็แปดมีวิชาวิทยาศาสตร์ไหนๆก็เชื่อมโยงมาวิชาวิทย์แล้ว
แปด
การทำไข่ครอบมันเกี่ยวกับวิชาวิทย์ตรงไหนบ้าง นี่เราพาดพิงนะลูก
เออการการแช่ไข่แดงอะครูมันเกิดการถ่ายเทความเค็ม
อ่าการแค่ไข่แดง มีการถ่ายเทความเค็มแสดงว่าเธอรู้เรื่องการทำไข่ครอบใช่ไหมคะอ้าวช่วยเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยเลยว่าไข่ครอบยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นอ่าตอนนี้เรามีวิทยากร ซึ่งครูยังไม่รู้เลยว่า ในห้องนี้มีใครที่ทำไข่ครอบเป็นอ่ะไหนไข่ครอบที่เธอรู้จักเขาทำไงบ้างคะ
หนึ่งแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกัน
อ่าเอาไข่แดงมาแยกไข่แดงกับไข่ขาวแล้วก็ใช้ไข่อะไรไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่เป็ด
อ่าใช้ไข่เป็ดนะคะแล้วแยกไข่แดงไข่ขาวยังไงต่อคะ
แล้วก็เอาไข่แดงไปแช่น้ำเกลือ
อ่าไข่แดงมาแช่ในน้ำเกลืออ่าแล้ว
เกลือ